Honda ได้เผยโฉม All New Honda Civic ตัวถังซีดาน 4 ประตู แสดงให้เห็นงานดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร Honda Civic 2021 ใหม่นี้ รูปแบบภายนอกใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่าง Accord ไฟหน้าแบบ Bi-LED รุ่นนี้มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ไฟตัดหมอกทรงใหม่ มีคิ้วสีดำครอบ กระจกมองข้างสีดำ ล้ออัลลอยลายใหม่สีดำ ไฟท้ายแบบ LED ภายในห้องโดยสารได้ออกแบบใหม่ทั้งหมด แผงหน้าปัดต่างๆ เน้นใช้งานได้ง่ายต่อผู้ขับขี่ เน้นเรียบหรู หน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาดใหญ่ พวงมาลัยออกแบบใหม่ เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ใหม่ โดยรวมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ส่วนรายละเอียดต่างๆ คงต้องรอวันเปิดตัวอีกที คาดการณ์ว่า New Honda Civic จะเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาในช่วงกลางปี 2021 นี้ ส่วนประเทศไทยต้องอดใจรอกันไปก่อน ได้เจอกันแน่นอน
เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ ลองเม้นบอกผมไว้ที่ด้านล่างนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ